ตันโจซันเก้ตัวนี้นะครับเออเป็นตันโจซันเก้จากซาไกตอนนี้อายุสองปีเต็มขนาดเจ็ดสิบเซน เป็นตันโจซันเก้ที่หุ่น ดีมากอัตราการโตก็ดีมาก ซึ่งดำก็ ค่อนข้าง finish แล้ว การวางของดำเนี่ย ถือว่ากระจายไปทั้งตัว balance มาก เอ่อ ข้อติ ของปลาตัวนี้ที่เหลือเป็นข้อดีหมดเลยนะครับข้อติของปลาตัวนี้สองอย่างก็คือ ดำ ดำจริงๆมัน marking สวยได้กว่านี้คือถ้ามันเป็น marking แบบชัดๆอันนี้มันจะออกไปทางโชว่าแล้วก็ดำมันออกจะเป็นกระจายกระจายไปหน่อย แต่ การ <coughs> วางของดำมาดีแต่ ลักษณะดำอาจจะ มีมีเรื่องให้พัฒนาส่วนข้อติที่สองก็คือ เอ่อตันโจเขาไม่ได้ กลมใหญ่ มาก แต่แค่นี้ก็สวยแล้ว ผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะแต่งดีไหมให้มันกลมกว่านี้ไปเลย ซึ่ง อันนี้ก็ยังคิดอยู่ก็เลยยังไม่ได้แต่งเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก อยู่ในบ่อเนี่ยก็สวยมากครับ ตัวนี้ เป็นซันเก้ที่ ทั้งล่ำทั้งอัตราการโตดีผิวก็ดีแดงก็ดีครบ ครบเครื่องมากๆอืม อืม อืม ก็เจ็ดสิบเซนนะครับ ถ้าจะเจ็ดสิบเซนตอนนี้เวลาเนี้ยสองปีเต็มอ่ะ โอกาสที่มันจะไปไซส์เก้าเนี่ย มันมีโอกาสไปไปไซส์แปดเกินไซส์แปดเนี่ยง่ายอยู่แล้วเพราะว่าสองปีก็เจ็ดสิบเซนจะเจ็ดสิบเซนละ ขึ้นสามปีเต็มนี่น่าจะแปดสิบแน่นอนถ้ายังไม่ดี แล้วถ้าเกิดใครมีบ่อใหญ่เนี่ยปลาตัวนี้มันมี potential ที่จะไปไซส์เก้าได้เลยนะครับ